สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราจะมาทำโครงงาน ICT สู่ชุมชน ซึ่งเรื่องที่เราเลือกนั้นก็คือการทอผ้าลายพันมหาค่ะ
วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่เอ่อวิสาหกิจกลุ่มแม่บ้านเอ่อสงวยนะครับ ที่บ้านสงวยหมู่ที่สาม ตำบลอำตำบลหนองหลักอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับ ตามมาดูเลยครับ สวัสดีครับคุณยายมูนีวันนี้จะอ่าพวกเรามาเป็นตัวแทนจากกลุ่มอ่าโรงเรียนชัยวานวิทยาจะจะมาทำโครงงาน ICT
ท่านได้โคนอยู่
ICT สู่ชุมชนเรื่องการทอผ้าลายพันมหานะครับ ก็เลยอยากจะมา ถามเรื่องเกี่ยวกับความเป็นมาที่ที่มาของผ้านะครับ
ก็จะได้โคน
แล้วก็ความสำคัญว่า ผ้าลายพันมหานี้นะครับ
เดี๋ยวลองเบิ่ง
เกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ
คันบ่บ่ลืมเบิ่งนาฬิกา
คำถามแรกนะครับ ที่มาและความสำคัญของผ้าลายพันมหาเป็นอย่างไรครับคุณยาย
คันหมู่ก็เลยเศร้า
ยายเว้าลาวเนาะ <laughs> อันที่
ยายก็เว้าไทยตัว
ที่มาของหมี่พันมหาก็ได้ยินแต่ปู่ย่าตายายเพิ่นล่ะเว้าสู่ฟัง เพิ่นล่ะว่า อั่นมียายสานั่นมาหาลายหมี่ อือ มาหายายนี่ มาบัดใดก็บ่พ้อว่าซั้น มาบัดใดก็บ่พ้อ มาหลายมื้อจั่งค่อยมาพ้อ มาพ้อตำลายนี้พอดีก็เลยว่า โอ๊ย จักแม่นหายากน้อ หามาได้มาร้อยครั้งพันครั้งแล้ว ร้อยเทื่อพันเทื่อแล้วก็บ่เห็น บัดมาเห็นลายนี้ เอ้า คืองามแท้ เราตั้งชื่อว่าจั่งใดนี่ พันมาหาซะเป็นหยังคือมาหาดู๋แล้วบ่เห็นแท้ว่าซั้น
ครับ
ต่อมาก็เลยมาเปลี่ยนเป็นพันมหา
เพียงเสียง
อันบอกง่ายๆเนาะ
อืม อืมเป็นพันมหาว่า
ครับผม
เว้าเว้าอีสานพันมหาซื่อๆนั่นล่ะอันเว้าไทยมันก็สิไปจังหนึ่ง
ซั้น
ความสำคัญของผ้าลายพันมหาล่ะครับ
ความสำคัญนี่ก็ว่ามันลายนี้มันสิบ่มีผู้ใดคือเลย
อ๋อ
อืม คือเลยแล้วก็
สัญลักษณ์
ถือเป็นเอกลักษณ์ของของบ้านสะงวยเลยล่ะที่แรกนี่
ครับ
ต่อมานี่อำเภอไชยวานก็เลยถือลายนี้เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอไชยวาน
ไม่จุดเด่นก็อยู่ตรงลายบนผ้าใช่ไหมครับ
ค่ะ จุดเด่นอยู่ลายผ้านั่นล่ะ มันสิบ่มีผู้ใดคือเลย
ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ
อืม
อำเภอไชยวานของเรานะครับลายพันมหา วิธีวิธีการทำเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับคุณคุณยาย
วิธีการทำนี่ก็
ครับ
เราก็มามัดหมี่นี่แหล้ว
มัดหมี่
มีข้นแล้วก็มีมัด มัดแล้วก็ย้อม
ครับ
ย้อมแล้วมาแก้แล้วก็มาตำ ยายว่าต่ำมันมัดลายแล้ว
มันมัด
มันมัดบ่ไหวต้องหามัดลายห่างห่าง <laughs> ยายคนนี้อยากนุ่งมีแต่เสื้อนำเพิ่นแหล้ว
เอ๊ะ <laughs> อุปอุปสรรคก็คือมัดมันเวลามัดมันมัดหมี่ยากใช่ไหมครับ
<laughs> มันเนี่ยเพราะลายมันถี่
อ๋อลายมันถี่
เออมันต้องใช้เวลา
ครับ
มันมื้อเดียวบ่แล้วอย่างน้อยน้อยต้องสามมื้อ
โอ้โหสามวัน <laughs> สามวัน ในลำดับต่อไปนะครับ
กง
เราจะมาอ่าอธิบายเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการทอผ้านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มอันแรกครับคุณคุณแม่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เอิ้นว่ากง
กง
กงปั่น กงปั่นด้าย
กงปั่นได้
อืม
แล้วและอันนี้ล่ะครับเป็น
อันนี้เอิ้นหลักตีนกง
อ๋อ
นี่เอาเอานี่ใส่นี่
จีนกง
สาธิตนะ
อืม
ขออนุญาตนะครับสาธิตดู
เออเอา
มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ
เอาไปเออมันจะเป็นจั่งซี้
ประมาณนี้ แล้วก็จะเอาเราจะเราจะใช้อ่า
อืม
ตัวนี้นะครับอ่าสสอดเข้าไปประมาณนี้นะครับใส่ครับ
ไปทางใต้ก็ได้
ใส่ข้างล่างนะครับ
เออมันจะเป็นจั่งซี้
เวลาอ่าเขาเรียกว่าเก็บเก็บได้เหรอครับคุณแม่
เอาด้ายเอาด้าย เอาด้ายใส่หั้นแล้วก็สิกวัก
อ๋อ
แล้วก็จะปั่นใส่
ใส่
ปั่น
อืม
หลอด ปั่นปั่น
ปั่นปั่นผ้านะครับ
นี่ปั่นใส่อันนี้
อืมบ่
ครับ
ใส่อันนี้ใส่อันนี้อืม
อ๋อ ก็จะมีอุปกรณ์อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เนี่ย
อันนี้ ที่คุณแม่ถือ
อันนี้ ไม้ค้อนอัก เอานั่นมาใส่
ไม้ถอนอัก อันนี้เขาเรียกว่า
อืม อันนี้เอิ้นว่าอัก
อันนี้
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าอักนะครับเมย์รูปร่างเหมือน รูปร่างเหมือนกระสวยอวกาศเขาเรียกว่าอักนะครับ
บัดนี้ด้ายใส่หั้นแล้วเราก็กวักอันนั้นกวักด้ายออกจากหั้นด้ายมันสิมันเป็นปอยเห็นไหม
อ๋อ อ๋อครับ
รู้จักบ่ด้ายปอย
ครับพอทราบอยู่ครับ
อืมเอาด้ายปอยใส่ในหั้นบัดนี้เราก็มากวักใส่นี่บัดนี้
เราเวลาจะเอาใส่หลอดหน่อยก็ใส่อันนี้เลย
เวลาสิเอาใส่หลอดน้อยนี่เราต้องหาหลอดมาใส่นี่นี่ <laughs> เอิ้นกระสวย
อันนี้เขาเรียกว่ากระสวยนะครับ
<laughs>
หน้าตาคล้ายๆเรือ
เวลาเราสิปั่นหลอดเราก็เอานี้มาใส่นี่เอานี้มาใส่นี่
อ๋อ
อืมอันนี้เราก็แกว่งแกว่งอันนี้มันก็สิหันเข้าหลอดนี่
เวลา อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ใน
ไม่
ใน ใน
สิได้จั่งซี้
นะครับ ถ้าเราเอ่อปั่นได้ก็เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
อืม
ในการปั่นตรงนี้นะครับ เพื่อจะมาใส่เจ้ากระสวยตัวนี้นะครับ
ใส่กระสวยแล้วก็เอาไปตำไปทอ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับหมดเนี้ย
ทอ
อ๋อ ไม่ใช่ครับเครื่องกี่
อืม โอ้กี่เอิ้นกี่กี่ทอมือทอ
กี่ทอมือแล้วครับ
อันหนึ่งมันสิเป็นกี่กระตุก อันนี้เป็นกี่ทอมือ
กี่กระตุก
กี่กระตุกก็ยายเฮ็ดบ่เป็น อืม
<laughs> กี่กระตุก
คันใช้กี่กระตุกก็ต้องเรียนซะก่อน
มันยากไหมครับ
มันยากอยู่ มือกับตีนนี่ต้องสัมผัสกัน เทิงผู้เฒ่ามันเฮ็ดบ่ได้ดอก
กี่จะมีสองแบบนะครับ กี่กี่ทอมือแล้วก็กี่กระตุกนะครับ
นี่ติบัดนี้สิให้แม่ใหญ่ตำติบัด
ครับ
ตำอีเป่าติ
สอดบ่เอาสวยสอดเขาวะ ได้ละ แล้วไป
ค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณแม่บัวลีสงวนนาม ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเอ่อการทอผ้าลายพันมหาสำกับพวกเรานะคะ ขอขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เอ่อ ไอ ซี ที สู่ชุมชน การทอผ้าลายพันมหาสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ
ก็สิ
ลายพันมหาผ้าทอชัยวานลูกหลานภูมิใจ สาวสาวนุ่งสวยอย่างไทย จากสารลือไกลหาได้เทียมทาน สวนสาธารณะ น้องชัยวานคนรู้ทั่วกัน งามธรรมชาติสร้างสรรค์อ้อยหวานขายดีสีเมืองชัยวาน